ไลน์ OA Account นะครับผมสามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ linebiz.com/th/service/line account connect ได้นะครับผมข้างบนเนี่ยนะครับ ก็ กดสร้างบัญชีทั่วไปครับข้างล่างตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บก็ login with Line account ได้เลยครับ ซึ่งสำหรับคนที่ ไม่มี Line ทั่วไปนะครับที่แบบล็อกอินไว้อยู่แล้วเนาะมันจะให้ขึ้นว่าให้ล็อกอินแบบด้วยอีเมลหรือ password เนาะอีกอันหนึ่งก็คือล็อกอินด้วย QR code ถ้าสมมุติใครจำอีเมลกับ password ไม่ได้ครับให้ล็อกอินด้วย QR code ได้นะครับผมก็ QR code ก็กดล็อกอินด้วย QR code แล้วก็เอา ไอ้ Line ที่อยู่บนมือถือครับเข้ามาเปิดแบบเพิ่มเพื่อนนะครับผมแล้วก็ยิง QR code ได้นะครับ ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะ ใส่ชื่อร้านไปเนาะ ได้เลย ผมก็เมื่อกี้ร้านตัวอย่างผมชื่อว่า Yummy Bakery นะครับ ก็เป็นร้านอาหารแล้วกันครับ ขนมเบเกอรี่ ก็ดำเนินการต่อ ตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดแค่นี้นะครับชื่อร้านนะครับผมที่อยากจะให้ โชว์ให้ลูกค้าเห็นเนาะแล้วก็นี่ก็ชื่อบริษัทถ้าเป็นคนละชื่อกันก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดส่ง แค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะสร้างไอ้บัญชี ไลน์ OA ได้แล้วครับผม ตรงเนี้ยถ้าสมมุติเรากดนะครับมันจะเข้าไปที่ manager.line.biz เนาะซึ่งตรงนี้ครับมันจะ เป็นการ ดูแลบัญชีอันนี้ทั้งหมดเลย หลังบ้านอันนี้เดี๋ยว ผมจะมา ทำวิดีโอให้ดูกันอีกทีนึงนะว่าวิธีการทำงานของมันเป็นยังไงแต่เบสิกก็คือว่าตัวนี้ครับเป็น Line ID ของเราซึ่ง ทุกคนอาจจะงงๆหรอกครับว่าทำไมมันเป็น random อย่างนี้นะครับก็คือว่า ไลน์ OA เนี่ยจะ random account มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะไปซื้อได้เนาะว่าแบบเป็น Line @yummy bakery อะไรเงี้ยครับ มันสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ตรงนี้ โดยที่เข้ามาซื้อตรงที่นี่นะครับ setting ถ้าสมมุติว่าเป็นบัญชีภาษาไทยก็จะเป็นตั้งค่าเนาะ ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันก็สามารถที่จะซื้อ purchase premium ID ตรงนี้ได้ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ12เหรียญต่อปีครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ จะประมาณนั้นก็สามารถที่จะซื้อได้แต่สามารถสำหรับใครที่ ไม่อยากจะซื้อนะครับก็ใช้ฟรีไปได้เรื่อยๆเนาะก็ไม่เป็นไรก็คือใช้บัญชีนี้ไปครับ ครับผมก็แค่บัญชีนี้ก็สามารถที่จะผูกกับ Busy Rabbit Platform ได้แล้วครับผม โอเคครับ